โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหลุดเฉยเลยวะ อ้าว ไม่เห็นตัวอีกอะมันเป็นบั๊กนะครับ อ้าว เพื่อนอยู่ไหนโอ้ย มึงตีกูสิอะ ตีกูเร็ว ตีกูให้ตายหน่อยเฮ้ย ตีหน่อย อะไรวันนี้เซิร์ฟมันมีการบั๊กนะครับผม อยู่แล้วแหละนะ โห แม่งเอ้ย กูเจอคนโหดกันแล้ว <laughs> เขาโดนเตะนะครับ <laughs> นี่แน่บั๊กผมจะไปแจ้งนะครับบั๊กยังไง โอ้ย ผมนี่ สุดยอดจริง แหม โอ้นี่โอ้ อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยแต่ละคนนี่เอ้ย เพื่อนขอบ้างได้ไหมขอบ้าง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 เออขอบ้างเออขอบ้างเออนิดเดียวนิดหน่อยก็ได้นิดหน่อยก็ได้ ปิง126เลยหรอวะ ไม่ใช่กูหลุดอีกนะเว้ยแม่ง กูไม่ jitter เลยนะ อย่าเลยเพื่อนอย่าเลย มันกินแก๊ปมันกินแก๊ปกูต่อเลยก็ได้กูกินแก๊ปกูต่อเลยก็ได้ กูยาวต่อเองกูยาวต่อเอง ยาวต่อเองยาวต่อเองไม่ต้องทำอะไรแล้วบอกเลยอยู่ข้างบนนี่แหละบินไปเลยเพื่อน ขอต่อเลยนะเพื่อน กินแก๊ปก่อนเลยเราอะ ก็วิ่งหนีก่อนกินแก๊ปเสร็จวิ่งหนีเข้ามาวกไม่แบบนี้ เอายังไงเพื่อนเอายังไง เพื่อนไม่ไหวนะเพื่อน เพื่อนหมวกแตกไปแล้ว ยังไงต่อเพื่อนใส่หมวกแล้ว เพื่อนใส่หมวกแล้วยังไงเราก็ตามไม่เลิกโอ้ยรองเท้าแตกเหรอเพื่อน ใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวมันหนามตำตีนอุ้ยมันก็เอาเราบ้างแล้วมันก็เริ่มแบบตบโตเราบ้างแล้วเพื่อน เราก็ใส่บ้างนะครับ เพื่อนลืมใส่รองเท้าเพื่อนเอาเพื่อนแอะ <laughs> โอเคก็ แค่นี้ก่อนนะครับ